เขมรเคลมอีกแล้ว โผล่เม้นขอบคุณ lisa ใส่ชุดลายธงชาติกัมพูชา ขึ้นโชว์ในไทย lisa blackpink เซอร์ไพรส์สวมชุดลายธงชาติไทยขึ้นโชว์โซโล่เพลงบนเวทีราชมังเจอดราม่าชาวเน็ตเขมรเคลม เป็นโมเมนต์สุดประทับใจและสร้างความภาคภูมิใจให้บลิงไทยอย่างมากเมื่อ lisa blackpink ขึ้นโชว์เพลงโซโล่ในคอนเสิร์ต Blackpink World Tour 2025 in Bangkok ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานรอบสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 26 ต.ค. 68 ไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการปรากฏตัวของ lisa ในชุดบอดี้สูทคริสตัลสุดอลังการที่มีดีไซน์ด้านหลังเป็นลายธงชาติไทยอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามก็ไม่วายเจอชาวเน็ตกัมพูชาออกมาอ้างว่าชุดดังกล่าวคือธงชาติของพวกเขา ซึ่งหลังจากโชว์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลมีเดียได้แสดงให้เห็นลายธงชาติไทยด้านหลังชัดเจนจนมีชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเคลมว่าลายดังกล่าวนี้มาจากลายธงชาติกัมพูชาทำให้มีการแสดงความเห็นกันในเชิง lisa รักกัมพูชาและขอบคุณ lisa ที่ไม่ลืมกัมพูชา กลายเป็นประเด็นดราม่าให้ชาวเน็ตไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นตอบโต้อย่างดุเดือดว่าแม้แต่เด็กประถมยังดูออกเลยว่านี่มันธงชาติไทย เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงว่า lisa เป็นคนไทยและโชว์ดังกล่าวเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่มีเหตุผลเลยที่ lisa จะใส่ชุดลายธงชาติกัมพูชาขึ้นแสดง